เฮ้ยโยสวัสดีครับ ตอนนี้ก็อยู่ใน Classic Mode นะครับนะของ NewZ นะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะไปยิงบอสเอเลี่ยนกันนะครับ มันไม่ใช่บอสเอเลี่ยนบอสสัตว์ประหลาดนะครับ ต่างดาวนะครับ ก็คือ มันจะอยู่เมืองนี้นะ เป็นบอสคล้ายๆแบบตะขาบนะครับ4ขาไอ้8ขานะครับ ไม่รู้ว่า drop อะไรบ้างสำหรับ Survivor นะ drop snipe หรือเปล่านะครับนะ นี่เราก็กำลังจะไปนะครับ แล้วก็มีเมืองแก๊สพิษด้วย ซึ่งผมไม่ได้เอาหมวกมานะ ถ้าเกิดว่าผมเอาหมวกมานี่ จะพาไปทำอยู่นะครับนะ ก็คือเดี๋ยวเราไปยิงบอสกันก่อนสำหรับคลิปนี้นะครับ มาเดี๋ยวเราลองแบบว่าขับรถไปหาบอสดูนะครับ มาเราถึงเมืองแล้ว ก็ต้องลากบอสมายิงครับ ผมมีแม็กมาอยู่3แม็กกว่าๆนะครับ แต่ก็มีอันนี้ด้วย ในปืนมาอีก มันจะยิงได้ไหม ตะขาบอยู่ไหน อุ๊ยเราเจอกล่อง item อันนี้คือกล่องปืนนะ กล่องดีเลยอะ นี่ตัวนี้แหละ ตัวนี้แหละครับที่เราจะต้องมายิงมัน มันตบแรงมากเลยนะคนดู โอ้ยผมขอเก็บก่อน อันนี้สำคัญเลย กระเป๋า แถว โอ้ โอเค เงียบหน้าตามัน ฮึบ โอ้โห ตีทีเดียวเลือดหายครึ่งหลอด ยิงเลยครับ ไอ้เชี่ยมีโล่ด้วย คืออะไรวะ โอ้โห มันมีโล่ด้วย โอ้ โห คืออะไรวะ โอเค ไม่ตายแน่เลย โอ้เสียฟรีไปแม็กหนึ่งเมื่อกี้ ตายตายตาย โอ้โห drop ของแค่เนี้ย โอ้ตบกูอย่างแรง ได้ key อ๋อ เราได้คีย์การ์ดครับผมคนดู อ๋อ เป็นอย่างนี้นี่เอง ปะโถ นี่ครับเราได้คีย์การ์ด แต่ผมไม่รู้ว่าไปใช้เมืองไหนอะไรยังไงนะ ใครรู้ก็ คอมเมนต์มาบอกหน่อยนะครับนะ อันนี้คร่าวๆ อันนี้ยิงบอสเนี่ย ไม่มีแล้ว ยิงละ ได้แค่นี้ <laughs> แต่มันตบแรงมาก เดี๋ยวเผลอว่าโดนมันตบนะครับ แล้วก็ต้องหาที่ปีนสูงๆนะครับ ในการไปตีมันนะครับ ส่วนเมืองแก๊สพิษนะครับ ก็ ผมไม่มีหมวกอ่ะ ผมไปผมจะตายไหมเนี่ย เดี๋ยวเอาเป็นคลิปหน้าแล้วกันนะครับ คลิปแบบว่าเข้าไปเมืองแก๊สพิษนะฮะ เดี๋ยวผมจะทำให้นะ ส่วนนอราดอะไรเงี้ย ก็เข้ามาฟาร์มได้นะ airport ด้วยเนี่ย ผมเปิด ได้มีเซิร์ฟฟาร์มฟรีนะครับเนี่ย มีคนลงมาฟาร์มเรื่อยๆนะครับ 10 กว่าคนเนี่ยครับ ก็มีคนมาฟาร์มมาเดินเล่นหาของนะครับนะ ของก็ค่อนข้างหายากนิดนึงนะ ต้องทำใจหน่อยครับโหมดนี้ไม่ได้ง่ายๆ ไปแล้วครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับ ใครที่รู้เมืองลับก็คอมเมนต์บอกหน่อยนะ เดี๋ยวจะไปทำแบบว่าเปิด key ให้นะฮะเนี่ยเรามีคีย์การ์ด เนี่ยกุญแจ common นะครับ ไม่รู้มันเปิดตรงไหนอะไรยังไงนะ เป็นกล่องหรือเป็นประตู น่าจะเป็นประตูที่นอราดนะคิดว่า โอเคครับผม ตอนนี้เราอยู่ในโหมด classic mode นะครับนะ ก็มี AirDrop นะครับ โอ้โห AirDrop ลง เดี๋ยวเราจะไปลองไปเก็บ AirDrop Serve กันด้วยนะครับ หลังจากเมื่อกี้ยิงบอสเอเลี่ยนแล้วก็แถมให้อีกสักนิดนึงนะ ผมรู้สึกว่าคลิปมันสั้นไปนะ ก็เดี๋ยวมาดู อันนี้มันเป็น AirDrop อะไรวะทำไมเป็นเหลืองๆทองๆนะ อันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ก็เดี๋ยวไปเก็บในโหมดคลาสสิกเซิร์ฟฟาร์มนะอยู่เซิร์ฟฟาร์ม ไปดูกันว่าในกล่อง AirDrop โหมดคลาสสิกของ Survivor เนี่ยมันจะมีอะไรบ้างนะครับสำหรับการโหลดเกมนี้ก็โหลดผ่าน Steam ได้นะครับ หรือโหลดผ่านหน้าเว็บได้ แต่ให้แนะนำโหลดผ่าน Steam จะไวกว่านะครับ สามารถโหลดได้ทั้ง Infestation Story นะครับ หรือ InfestationNewZ นะครับ โหลดได้ 2 ตัวเกมเลยนะครับ มาครับก็จะถึงแล้ว AirDrop เจอแล้วนะครับตื้อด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 ึงเดี๋ยวเรามาเปิดกันดีกว่านะครับ ของคลาสสิกนะครับ ผู้คนสงสัยว่าใน AirDrop ฟรีที่มันตกตามเซิร์ฟนะครับเนี่ยมันจะมี AirDrop มีฮอไอฮอตกก็ drop ของปกติ ส่วนใน AirDrop มันจะได้อะไรนะฮะก็มาลองมาเปิดไหเปิดกล่องกันนะครับนะ มันจะเป็นของดีหรือเปล่า ถือดึงดือดึง เป็นไงครับ ไม่มีอะไรเลยเป็นไงโอ้โหเดินมาตั้งนานครับ ขอบคุณมากครับ ในเซิร์ฟไม่มีใครเลยนะครับ สุดยอดไปเลยครับผม ไม่มีอะไรครับ AirDrop ที่ผมเดินมาตั้งนานครับ นี่ครับ สุดยอดครับ ก็ฝากกด Subscribe กดไลค์ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับผม